แต่อยากปลูกกล้วยก็ไม่ได้ปลูกผมเลยเป็นที่เข้าพรรษาแล้ว
โอ้ยไม่เกี่ยวดอกไอ้เท่าหวันปลูกเข้าพรรษาปีกายนี่ได้มุงสองคน โอ้โหมีได้ยังแบกไม่ไหวใจอยาอยาอยาไม่มันมันโบราณแล้วเนาะแตะก่อนเนาะ
โอ้ยปลูกกล้วยนี่
เออ
เราไปเรียกกันนะกันบอกว่าโอ้ยปลูกกล้วยใส่ใบตองรองโอ้ย
ยาใจ สัก ห้องตัวยามไหนปลูกไม่ได้เลย
อีกก็ขี้คนขี้ขานทำแบกหยัดแบกหยัด
เออ
หลุมไม่ใช่ขุดเองซ้ำหลุมขุดมันแต่ก่อนหยัดไว้โอ้ยแต่งาม
แม่วันนั้นทับโคหน้าตรงแหวกไม่อยู่อ่ะใจ
จักเคลียร์เคลียร์เคลียร์หนึงจักจักบีเข้าไปนะ
สิบสาม
เอ
สิบสองแล้วกล้วยรดน้ำเนาะมันก็โอ้
อ
ขันใหญ่ก็มายกไม่ไหวแทนแล้ว
เอาก็ล่นเอาแปลงของพ่อน่ะล่มทับเส้นเลี่ยงน่ะ
อืม
เขาไปขายสิบห้าเคียร์น่ะหมื่นหมื่นหมื่นสามร้อยหมื่นหกร้อย
โอ้ยใครซื้อแพงเถอะ
สิบห้าเคียร์เขาไปขายเป็นโล
มันหวานเขาอยู่แปะเอ้ยเอาไปคิดถึงหน้าตาคนขาย
โอ้
โลที่
แม่กูไม่น่าอยากเลยกูนี่กูไม่กลัวหรอก
อยู่ขั้นหนึ่งเลยนะ
ไม่กลัวเราคนสู้เลยหรอก
มันผ่านความร้อนมันไม่ได้ดอก
ไม่ไม่ไม่ต้องไปกลัวว่าคาพรรษาปลูกรถ
โอ้ยแต่ก่อนก็ทำยังว่าแหละตัดไปตองรองก่อนนะโอ้ยนักข่าวขี้ข้านกัน
สันใกล้มุงนี่ให้รอหน่อยแล้ววันนั้นใส่เลย
เอาไปไว้เอามาจากตรงไหนไปวางไว้ตรงนั้น
นี่ก็ว่ายักย้ายกันนะกล้วยมันมันขึ้นโคนหมดเลย
เอาออกจากตรงไหน เอาไปเก็บที่เดิมไหนออกจากตรงไหนเออมาเร็วมาเร็ว
แล้วเลยสิ แล้วสักโลแม่มึง
ลุงกับแม่นี่
ยังรอยากอะล่ะ
ยี่สิบเก้า
อืม
ของราชนนท์ยี่สิบเก้า
บวกเนี่ยเขาสั่งสักทีเดียว
ย้อยไม่หมดเลย
โอ้สามสิบกว่าคนเนาะนี่ยาทุ่ม
ยี่สิบเก้า
โอ้ <laughs> ขอเขาสักสักโล
สามสี่ได้เท่ากันก็
อืมยาทุ่มไม่ถึงสามสิบ
เอาพาไปกินขนมมาซื้อขนมอยู่
เอ้ย
โอ้ยเสียดายไม่มีเหล้าว่ะ ไม่ได้ซื้อเหล้าไว้ให้พาไปโอ้ย
เจ็บคอเนาะเดี๋ยวตะหน่อยอ่ะ
อืม
ของหวานไม่ได้
กินของหวานแล้วเจ็บคอ
อืม
กินของหวานแล้วเจ็บคอ
อืม
ถ้างั้นถ้างั้นลุงใจก็จะไปตายตะนานแล้วนี้โอ้ยพูดเลย
ไปงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาไอ้
กิน กินหวานมาตั้งแต่สักปีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะไปหาใบตองห่อขนมไปวัดก่อนมันลืม
เอ้า
ของมันเอา
ไม่ใช่พรุ่งนี้นี่
เอาไปทางวันนี้ ไปวันเผาภาษาวันพระเข้าปะปา
ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวที่สามอ่ะ
ใช่เลย
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮ่าฮ่า
อะไรนั่น
โล
หลงวันวะ
เอาไปเลยกินเลย